ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมันเทศสีม่วง ข่าวร้อนประเด็นฮอตประจำสัปดาห์ วินาทีนี้ใครๆก็ต้องรู้จักลูกแก้ว กลายเป็นประเด็นฮอตในตอนนี้เลยทีเดียวเชียวนะคะ กับข่าวดราม่าเรื่องของครอบครัวของนางเอกขวัญอุสามณี และคุณแม่แอลปราณี รวมไปถึงลูกแก้วเขมรัศนีพี่สาวของขวัญอุสามณีนั่นแหละค่ะที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ครอบครัวเนี่ยมีการทะเลาะกันในเรื่องของเงินเงินทองทองล่ะค่ะคือเจ๊ไปสืบทราบมาจากเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากแม่แอลได้มีการโพสต์ ไอ จี ตามหาขวัญอุสามณีให้กลับบ้าน <laughs> หลังจากนั้นลูกแก้วหรือว่าพี่สาวของขวัญอุสามณีนี่นะคะก็ได้มาโพสต์ ไอ จี ต่อด้วยข้อความเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวพร้อมกับคล้ายๆว่าจะติจะติงน้องสาวนี่แหละค่ะทำให้เรื่องเนี่ยบานปลายใหญ่โตขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะคะและทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็พูดถึงลูกแก้วเขมรัศนีกันมากมายนะครับและทางวันนี้เองค่ะก็จะพาไปรู้จักกับลูกแก้วเขมรัศนีกันค่ะ ลูกแก้วเขมรัศนีเกิดเมื่อวันที่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นลูกของแม่แอลปราณีและดาบตำรวจตรีเกษมนะคะและยังเป็นพี่น้องแท้ๆกับขวัญอุสามณีค่ะโดยมีอายุห่างกันประมาณสักหกปีและลูกแก้วนี่นะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยนางก็เคยมีผลงานในวงการบันเทิงเล่นละครสะใภ้แพทย์สยาทั้งเล่นละครคู่กับน้องสาวในเรื่องเจ้านายวัยกระเตาะจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยก่อนจะออกจากวงการแล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียโดยที่น้องสาวหรือว่าน้องขวัญนี่แหละค่ะเป็นคนส่งเงินให้ไปเรียนนะจ๊ะ
พอดีทุกคนก็ทำงานเก็บเงินไว้
ครับ
ลูกแก้วอยากอยากเรียนอยากเรียนต่อ
ครับ
ปริญญาโท
ครับ
ถามแม่ถามน้อง
ครับ
ว่าเออพี่อยากเรียนเนี่ยน้องให้ไหม
อืม
เพราะว่าพ่อไม่มีปัญญาส่งลูกขวัญก็ให้ให้ให้ในส่วนของลูกขวัญที่ที่เขาเก็บให้ลูกแก้วเรียนปริญญาโท
นี่และเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาลูกแก้วก็กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งแม่ก็กรณีที่ลูกแก้วเนี่ยเขาออกมาเหวี่ยงใส่หนุ่มก๊อฟพิชยะหวานใจของสาวขวัญอุสามณีกลางงานอีเวนต์เลยไหมคุณทุนหัวซึ่งแม่งานนี้เนี่ยก็สาวขวัญเนี่ยก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยนะคะโดยลูกแก้วในตอนนั้นเนี่ยพยายามดึงก๊อฟออกจากวงสัมภาษณ์หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาขุดมาคุยมาคุยมาเคลียร์เรื่องเก่าๆของลูกแก้วนี่ได้ข่าวว่าลูกแก้วเนี่ยนางไม่ธรรมดานะจ๊ะนางปลอมเสียงเป็นขวัญอุสามณีให้สัมภาษณ์อีกด้วยหรือถ้าไม่เชื่อเนี่ยไปถามมดดำเลยจ้า
สมัยก่อนสัมภาษณ์ขวัญแก้วยังมาทำเสียงขวัญสัมภาษณ์กับฉันมาแล้วเลยโอ้ยฉันเคยเกือบจะ boxing sound มาแล้วนะ
แหม หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะลูกแก้วก็ได้แต่งงานกับหนุ่มตาน้ำข้าวชื่อว่าสตีเวนนี่ในเดือนสิงหาคมแถมแม่แอลและน้องขวัญเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนี่จนมาถึงเหตุการณ์ล่าสัตว์ค่ะแฮเหตุการณ์ล่าสุดค่ะที่มีการพูดถึงกันอย่างมากมายก่ายกองบานตะไทยไข่เต่าตะนุเลยนะคะนั่นก็คือมี account ที่ใช้ชื่อว่าเขมรัศนีอ่าเขมรัศนีภูลเกิดค่ะที่หลายคนเนี่ยคิดว่าเป็นของลูกแก้วพี่สาวขวัญอุสามณีไงเข้ามาคอมเมนต์นะในไลฟ์สดของขวัญว่าขวัญพูดจริงสิทำไมว่าแม่ทำตัวเองให้ดูดีใจคอทำด้วยอะไรพูดได้ดีให้คนอื่นเนี่ยเกลียดแม่ตัวเองขวัญทำไมไม่พูดเราใช้ตังค์มากแค่ไหนขนาดไหนเนี่ยพูดสิพูดสิพูดสิ งานนี้ร้อนไปถึงสาวขวัญอุสามณีต้องออกมาชี้แจงเลยล่ะค่ะ
ครอบครัวขวัญขวัญอยากเก็บครอบครัวขวัญเอาไว้ถึงคุณพ่อไม่อยู่ขวัญก็ยังอายแทนคุณพ่ออยู่นะขวัญกลับบ้านทุกวันค่ะแต่คือขวัญยอมรับว่าที่บ้านเรามีปัญหาขวัญทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ขวัญไม่มีสินทรัพย์อะไรที่มันเป็นส่วนตัวของขวัญขวัญรู้สึกว่าขวัญไม่มีรากฐานในชีวิตที่มันมั่นคงขวัญขอแค่ทำธุรกิจเพื่อตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างแต่ไม่ใช่ว่าขวัญจะลุกขึ้นมารับงานเองแล้วไม่แบ่งเงินไม่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวหรือรับผิดชอบภาระทุกอย่างในครอบครัวที่ขวัญเคยทำขวัญยังทำและขวัญทำได้แล้วขวัญก็ยืนยันว่าขวัญจะเป็นแบบเดิมขวัญเลี้ยงได้เหมือนกับเหมือนกับตั้งแต่เด็กที่ขวัญทำมาเราเลี้ยงดูคุณคุณแม่ดูแลพี่สาวครอบครัวทุกคนเราเราช่วยกันแล้วเราไม่มีการแบ่งแยกว่าเงินใครคือเงินใครขวัญก็ทำโดยขวัญบริสุทธิ์ใจขวัญไม่อยากให้คุณแม่คิดมากกับเรื่องเงินมันพังไปเพราะว่าอำนาจเรื่องเงินมันมา มันมาทำลายสถาบันของครอบครัวมันทรมานเกินไปค่ะขวัญเพิ่งเริ่มต้นรับงานเองได้เมื่อต้นเดือนค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยขวัญให้คุณแม่หมดตั้งแต่ขวัญเกิดมาเลยขวัญได้เงินเดือนคือขวัญได้เงินเดือนสี่หมื่นปีที่แล้วขวัญได้เงินเดือนสามหมื่นปีนี้มาขวัญก็พยายามทำเพราะว่าอย่างลายูซี่ที่ขวัญทำขวัญสร้างมาเนี่ยขวัญก็ยกให้พี่แก้วไปแล้วไงเพราะฉะนั้นขวัญก็ อยากมีอะไรเป็นตัวของขวัญเองบ้าง
นี่และหนุ่มก๊อฟก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นกัน
ขอเลขบัญชีของขวัญ
ครับ
บอกเอ้ยเราโอนเงินให้ขวัญด้วยอะไรใช่ไลน์เราหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นอะไรที่ผมเอ่อ support น้องได้ผมก็จะช่วยเหลือเต็มที่ครับผมเพราะว่าก๊อฟรู้สึกว่าก๊อฟไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นผู้ชายที่ไม่ดีโดยการที่เกาะผู้หญิงคนหนึ่งตามที่ใครหลาย ๆ คนมามาพูดมีมากพอแล้วก็พอแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแต่ก็ไม่ต้องมานั่งบอกว่าฉันมีเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เอ่อตัวก๊อฟเองก็ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณพ่อก็มีธุรกิจของตัวเองก็แค่นี้มันก็พอแล้วครับเราเราอยู่กันอย่างมีความสุขอะเราเราพอแล้วอะ
สุดท้ายนะคะประเด็นดราม่าของทางครอบครัวขวัญอุสามณีจะจบลงอย่างไรและลูกแก้วเนี่ยจะมีความแสบเผ็ดมันอะไรออกมาอีกต้องรอติดตามกันนะจ๊ะ อ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ๊ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของขวัญอุสามณีนะฮะกลับมารักกันให้เหมือนเดิมเร็วๆนะคะเจ๊เป็นกำลังใจให้ค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะชอบรายการนี้ก็กด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะจุ๊บจุ๊บรักนะจบุจบุ